นะครับจะขึ้นชานชาลาที่หนึ่งนะครับเพื่อไปดูรถไฟฟ้าขบวนของจริงนะครับสายสีเหลืองไอ้ขออภัยครับสายสีชมพูของจริงนะครับจะอยู่ที่ชานชาลาที่หนึ่งนะครับ ในระหว่างนี้นะครับก็ต้องขึ้นบันไดธรรมดาไปก่อนนะครับหากเปิดให้บริการแบบ soft opening นะครับก็เขาจะทางเจ้าหน้าที่ก็จะเปิดบันไดเลื่อนให้นะครับ เนี่ยครับเขาขึ้นไปชั้นสามของสถานีนะครับซื้อตั๋วโดยสารที่ชั้นสองของสถานีนะครับ โดยหากสายสีม่วงนะครับกับสายสีชมพูนะครับก็สามารถเชื่อมต่อกับรถสายสีม่วงนะครับเพื่อไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ที่สถานีเตาปูนไปลงที่สถานีบางซื่อได้เลยนะครับ นี่ครับ รถสายสีชมพูอยู่ตรงนี้นะครับแต่อันนี้เป็นการทดสอบขบวนรถก่อนนะครับ โดยข้างหน้านะครับจะเป็นถนนงามวงวานนะครับที่สามารถเชื่อมต่อไปห้างเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงวานได้เลยนะครับ เป็นจุดสับรางนะครับที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับคือรถที่มาจากมีนบุรีนะครับจะมาสับรางที่สถานีนี้นะครับ รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับจะเป็นโมโนเรลสายที่สองของประเทศไทยนะครับ ก็คือคร่าวๆมีจุดเริ่มต้นมาจากสถานีนะครับศูนย์ราชการนนทบุรีพื้นที่ตำบลบางกระสอและตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรีนะครับผ่านพื้นที่ตำบลปากเกร็ดตำบลคลองเกลือ ตำบลบ้านใหม่และตำบลบางตลาดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับผ่านพื้นที่เขตหลักสี่ ในบริเวณแขวงทุ่งสองห้องและแขวงตลาดบางเขนนะครับแขวงอนุสาวรีย์และแขวงท่าล้างเขตบางเขนแขวงรามอินทราและแขวงคันนายาวเขตคันนายาวนะครับสิ้นสุดที่แขวงและเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครระยะทาง สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตรนะครับมีทั้งหมด สามสิบ สถานีด้วยกันนะครับ มีสถานีเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีอื่นๆนะครับจำนวนสี่สถานีด้วยกันนะครับนี่ครับรถไฟฟ้า โมโนเรลสายสีชมพูนะครับสายที่สองแห่งที่สองของประเทศไทยนะครับ ขบวนนี้ครับผม ซึ่งการซึ่งเป็นการสั่งนำเข้ามาจากทางประเทศจีนนะครับรถไฟฟ้าโมโนเรลนี้นะครับ ผลิตโดยอินโนวานะครับ ที่มาจากประเทศจีนนะครับ เป็นรถไฟฟ้าล้อยางนะครับสายที่สองของประเทศไทยนะครับ หากผิดตกขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับรถไฟฟ้ามาแต่อยู่ระหว่างการทดสอบการเดินรถนะครับ เนี่ยครับจุด จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดที่สถานีนี้นะครับศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ เป็นรถไฟฟ้าแบบรางรางเดี่ยวนะครับเป็นแบบล้อยางนะครับ รถไฟฟ้าที่กำลังจะเดินทางไปทดสอบนะครับในรอบสื่อมวลชนนะครับขณะนี้กำลังจะสับรางเพื่อเข้าชานชาลาที่ หนึ่งนะครับ จะเป็นรถโมโนเรลนะครับ เป็นรางเดี่ยวนะครับผลิตจากประเทศจีนนะครับ ขณะรถเข้าออกนะครับกรุณาอย่ายืนล้ำเส้นสีเหลืองนะครับ เป็นรถไฟฟ้าไร้คนขับนะครับหรือโมโนเรลสายที่สองของประเทศไทยนะครับตอนนี้กำลังจะเทียบสถานีนี้นะครับศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ นี่ครับรถมาแล้วนะครับ รถมาแล้วนะครับ รวมจะเข้าตรงขบวนรถนี้นะครับ นะครับเข้าดูระบบข้างในนะครับเนี่ยครับ ภายในรถนะครับภายในรถ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยครับบรรยากาศภายในรถนะครับของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับโมโนเรลสายที่สองของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้ากันนะครับ แอร์เย็นจริงๆนะครับแอร์เครื่องปรับอากาศเย็นจริงๆนะครับเป็นรถไฟฟ้าโมโนเรลไม่มีคนขับนะครับ สายที่สองของประเทศไทยนะครับต่อจากรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับช่วงลาดพร้าวสำโรงนะครับ อันนี้จะเป็นสายที่สองของไทยนะครับก็คือช่วงศูนย์ราชการนนทบุรีถึงมีนบุรีนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า ที่ Spur Line นะครับที่สถานีเมืองทองธานีนะครับซึ่งเป็น Spur Line ที่เข้า Impact และสนามธันเดอร์โดมรวมถึงทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับ รวมไปถึงรถไฟฟ้าสายสีแดงที่สถานีหลักสี่รถไฟฟ้าสายสีเขียวที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนและสายสีส้มที่ปลายทางสถานีมีนบุรีนะครับทั้งหมดสี่สถานีด้วยกันนะครับ
ไฟฟ้าเป็นระบบอัตโนมัติอาจจะแบ่งปันกันนิดนึงนะคะท่านใดได้ภาพแล้วก็แบ่งปันให้พี่ๆน้องๆที่ยังไม่ได้ภาพได้เห็นภาพในมุมเดียวกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เนี่ยครับต้องปฏิบัติคำแนะนำจากทางเจ้าหน้าที่นะครับจะเป็นรถแบบนี้นะครับ
เราลงกันที่พีเค สิบนะคะ
พี เค สิบก็คือสถานีเมืองทองธานีนะครับ
สถานีต่อไป แคราย Next station แคราย
สถานีต่อไปนะครับออกจากศูนย์ราชการนนทบุรีคือสถานีแครายนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพูขอบ
นี่นะครับ
Impact. Attention please. Passengers are reminded that eating or drinking is not permitted in the M R T Pink Line system. Thank you.
เนี่ยครับรถจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ที่บริเวณแยกแครายนะครับ ต่อไปจะจอดที่สถานีแครายนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงจุดไหนก็ต้องติดตามลุ้นกันนะครับ โดยรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ จะเปิดให้ Soft Opening ให้ประชาชนทั่วไปทดลองใช้บริการฟรีนะครับ โดยไม่คิดโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ ในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ และจะเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์คือแบบเก็บค่าโดยสารจริงนะครับ ในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สถานีแครายนะครับ จะอยู่ ใกล้กับโรงพยาบาลโรคทรวงอกนะครับ สถานีแครายนะครับ จะอยู่ตรงจะอยู่ใกล้ๆกับสถานีโรงพยาบาลโรคทรวงอกนะครับ ผ่านมาเพียงแค่สถานีเดียวนะครับ ขณะนี้บางจุดยังเก็บรายละเอียดไม่เรียบร้อยนะครับ อยู่ระหว่างก่อสร้างเก็บรายละเอียดอยู่นะครับ เพื่อให้ทันต่อการ Soft Opening ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ นี่ครับ สถานีแครายนะครับ จะเป็นสถานีที่สองนะครับ มีทั้งหมด สามสิบ สถานีด้วยกันนะครับ สังเกตจากข้างบนได้เลยนะครับ สถานีที่สามคือสถานีสนามบินน้ำสามัคคี กรมชลประทาน ซึ่งอยู่ใกล้กับวัดชลประทานรังสฤษฎิ์นะครับ แยกปากเกร็ด เลี่ยงเมืองปากเกร็ด แจ้งวัฒนะปากเกร็ด ยี่สิบแปด สถานีศรีรัตน์นะครับ ในช่วงนี้นะครับ หากรถ Spur Line ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จนะครับ คุณต้องลงไปที่สถานีศรีรัตน์นะครับ เพื่อเข้าเมืองทองธานีโดยตรงนะครับ แล้วก็สถานีเมืองทองธานี สถานีแจ้งวัฒนะ สิบสี่ นะครับที่อยู่ฝั่งเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครนะครับ ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ สถานีโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ สถานีหลักสี่ ราชภัฏพระนคร แล้วก็ต่อด้วยสถานีวัดพระศรีมหาธาตุ รามอินทราสาม ลาดปลาเค้า รามอินทรากมสี่ มายราบ วัชรพล แล้วก็สถานีที่ผมเคยไปจ้างงานน้องถ่ายแบบชุดนักศึกษาในสตูคือรามอินทรากมหกนะครับ หูบอน รามอินทรากมเก้า วงแหวนรามอินทรานพรัตน์ บางชัน เศรษฐบุตรบำเพ็ญ ตลาดมีนบุรี และสิ้นสุดที่สถานีมีนบุรีนะครับ สถานีต่อไปคือสถานีสนามบินน้ำนะครับ คือตอนนี้เป็นการทดสอบ ในรอบสื่อมวลชนนะครับ แต่ บรรยากาศนี้ครับผม ค่าโดยสารนะครับ ผู้โดยสารสงสัยเหมือนกันว่าค่าโดยสารจะเก็บยังไงนะครับ คือเริ่มต้นที่ สิบห้า บาท สูงสุดไม่เกิน สี่สิบห้า บาท แต่ขณะนี้นะครับ ทาง ทาง Northern Bangkok Monorail นะครับ หรือ เอ็น บี เอ็ม นะครับ อยู่ระหว่างเจรจากับทางกระทรวงคมนาคมนะครับ เพื่อจะใช้โปรโมชั่นอยู่ที่ ยี่สิบ บาทตลอดสายนะครับ เหมือนกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงและรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ค่าโดยสาร ยี่สิบ บาทตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ขณะนี้ขบวนรถกำลังจะพาเข้าถึงสถานีสนามบินน้ำนะครับ ซึ่งเป็นสถานีที่สามของรถสายสีชมพูนะครับ มีทั้งหมด สามสิบ สถานีด้วยกันนะครับ แต่วันนี้จะไปสิ้นสุดการทดสอบในรอบสื่อมวลชนนะครับ ที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน ซึ่งเป็นสถานีเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวนะครับ ตั้งแต่คูคตถึงสถานีเคหะจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ขณะนี้รถถึงสถานีสนามบินน้ำ พี เค ศูนย์สาม นะครับ นะครับบรรยากาศข้างหลังนะครับ จะเป็นรถ แบบไม่มีคนขับทั้งหมดนะครับ แอร์เย็นฉ่ำสบายๆนะครับ
อุปกรณ์ในขบวนรถเราจะไม่แนะนำให้เปิดนะคะเนื่องจากว่ารถจะเบรกฉุกเฉินนะคะ แนะนำทุกท่านเราจะไม่เปิดอุปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบันไดหรือถังดับเพลิงนะคะ มันจะทำให้รถไฟฟ้าเบรกฉุกเฉินเนื่องจากเป็นระบบอัตโนมัตินะคะ
สถานีต่อไป
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำนะครับ
สามัคคี
ก็คือช่วงการทดสอบระบบจะไม่อนุญาตีให้มีการหยิบอุปกรณ์ฉุกเฉินใดๆไม่ว่าจะเป็นถังดับเพลิงดึงเบรกฉุกเฉินนะครับ
Next station สามัคค
เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับผม นี่ครับสถานีสามัคคีนะครับ ซึ่งเป็นสถานีที่สี่ของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ มีรถสายสีชมพูกำลังสวนเพื่อทดสอบระบบนะครับ นี่ครับกำลังจะออกจากสถานีสามัคคีนะครับ ต่อไปสถานีต่อไปนะครับ
สถานีต่อไป
อยู่ใกล้กับวัดชลประทานรังสฤษดิ์นะครับ
กรมชลประทาน Next station, Water Irrigation Department.
สถานีกรมชลประทานนะครับ จะมีสถานีสำคัญก็คือโรงพยาบาลชลประทานนะครับ และวัดชลประทานรังสฤษดิ์นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เมื่อวันอาทิตย์นะครับ ผมไปงานทอดกฐินของสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ ที่ท่านที่ท่านพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐินให้ทางสำนักงานอัยการสูงสุดนำไปถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์นะครับ ที่วัดชลประทานรังสฤษดิ์นะครับ นี่ครับข้างบนที่มุมสูงจะเป็นสนามกอล์ฟชลประทานนะครับ จะเป็นจุดสับรางของสถานีนี้นะครับ เนี่ยครับโรงเรียนชลประทานวิทยา
กรมชลประทาน
ชลประทานวิทยานะครับ
Water Irrigation Department.
ข้างในเนี่ยครับข้างในอุโบสถนะครับ จะมีรูป จะมีพระบรม พระราชาจะเป็นพระบรม พระพระธาตุบัญญาณนันทภิกขุนะครับ เนี่ยครับสถานีชนกรมชลประทานนะครับ บางสถานียังตกแต่งสถานีไม่แล้วเสร็จนะครับ อยู่ระหว่างการ การเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก่อน soft opening จริงในวันที่ ยี่สิบสาม ขออภัยครับ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เนี่ยครับสถานีกรมชลประทานนะครับ พี เค ศูนย์ห้า นะครับ
รอมานานเรื่องพระหกสิบแปด
อยากถ่ายรูปบ้างอะค่ะ อ่ะพาคุณผู้ชมเที่ยวนะคะ นั่งรถไฟ แบบจอยๆ นะคะ
ดาราของจริง
เนี่ยครับท่านผู้ผู้ผู้ชมนะครับท่านผู้โดยสารนะครับที่
สถานีต่อไป แยกปากเกร็ด
จะเดินทางนะครับรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ
Next station แยก
รอใจ อีกนิดหนึ่งนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ หลังบ่าย บ่ายโมงครึ่งนะครับ สามารถใช้บริการได้แล้วนะครับ เนี่ยครับ วัดชลประทานรังสฤษฎิ์นะครับ ด้านหน้าจะเป็นพระพุทธพระพุทธทาสภิกขุนะครับ สถานีต่อไปนะครับ คือสถานีแยกปากเกร็ดนะครับ จะเบี่ยงขวานะครับ เพื่อเข้าถนนแจ้งวัฒนะนะครับ แนวเส้นทางนะครับ จะเริ่มออกจากถนนติวานนท์นะครับ ตอนนี้จะเริ่มเบี่ยงขวาเข้าถนนแจ้งวัฒนะที่สถานีแยกปากเกร็ดนะครับ สถานีแยกปากเกร็ดนะครับ จะอยู่ฝั่ง ด้านตรงบริเวณ ที่ไม่ได้อยู่ห้าแยกนะ อยู่ตรงซอยนะครับ รถจะเบี่ยงขวานะครับ
แยกปากเกร็ด
เนี่ยครับ สถานีจะอยู่ขวามือนะครับ แยกปากเกร็ดจะเลี้ยวขวานะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถและยืนเคียงเท้าด้วยราวประตูและยืนพิง
แอร์เย็นฉ่ำๆนะครับห้าแยก รถไฟฟ้าขบวนนี้
ราวสำหรับเดินทางขอบคุณค่ะ
เป็นรถที่สั่งมาจากบอมบาเดียเออินโนวานะครับ จากทางการจีนนะครับ ส่งมอบให้กับทางทางทางการไทยนะครับ พี เค ศูนย์หก นะครับ สถานีแยกปากเกร็ดนะครับ ขณะนี้อยู่ระหว่างการเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก่อนจะเปิด Soft Opening ให้บริการนะครับ ตลอดทั้งเส้นทางนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หลังเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ และเริ่มเก็บค่าโดยสารจริง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ คือจะไปทางสถานีเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะครับ
โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ตั้ง
เนี่ยครับ ถ้าอยู่บนรถไฟฟ้านะครับ สามารถมองเห็นตึกใบหยกไกลๆเลยครับ ตึกใบหยกประตูน้ำนะครับ ใบหยกไกลๆได้เลยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ Attention!
ตึกระฟ้า จากฝั่งอำเภอปากเกร็ดนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ เนี่ยครับ สามารถมองเห็นตึกใบหยกนะครับ ใบหยกสองนะครับ ที่แยกประตูน้ำนะครับ
Disabled or other passengers in your view. Thank you.
มองมองเหลือบเห็นไกลๆเลยนะครับ ตึกใบหยกสองนะครับ จะมีรถสายสีชมพูวิ่งสวนกันมานะครับ คือเป็นการทดสอบ ขบวนรถอยู่นะครับ คือรถไฟฟ้าหนึ่งขบวนนะครับ ของสายสีชมพูนะครับ จากเมืองสายสีเหลืองก็คือหนึ่งขบวนจะมีทั้งหมดสี่ตู้ด้วยกันนะครับ เหมือนรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับผม เนี่ยครับ ซอยที่ไปเล่นแบดมินตันนะครับ สกายวิวแบดมินตัน
เลี่ยงเมืองปากเกร็ด
ซอยต้นสนนะครับ
ปากเกร็ดบายพาส
เล่นเมืองปากเกร็ดนะครับ จะอยู่จะมีห้าง Big C Extra ปากเกร็ดนะครับ อยู่ตรงนั้นนะครับ Big C Extra ตรงนี้ครับ แต่ก่อนเป็นคาฟูนะครับ เล่นเมืองปากเกร็ดคือปากเกร็ดบายพาสนะครับ พี เค ศูนย์เจ็ด นะครับผม นี่ครับจะเป็นการทดสอบระบบการเปิดเดินรถนะครับ เนี่ยครับสถานี พี เค ศูนย์เจ็ดคือสถานีเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะครับ จะเป็นรถไฟฟ้าล้อยางแบบไม่มีคนขับนะครับควบคุมระบบอัตโนมัตินะครับ หากมีเหตุ
สถานีต่อไป
ฉุกเฉินอะไรนะครับ ก็ต้องหยิบก็ต้องเบรกดึงเบรกนะครับ
แจ้งวัฒนะปากเกร็ดยี่สิบแปด
แต่ตอนนี้ยังไม่อนุญาตให้ดึงเบรกนะครับหากมีเหตุฉุกเฉินจริงนะครับ
Next station แจ้งวัฒนะปากเกร็ด twenty-eight
หากเหตุฉุกเฉินจริงก็รถจะหยุดทุกทุกคันนะครับ หยุด
ผู้โดยสารโปรดทราบขอความกรุณาไม่สะพายเป้ด้านหลังขณะมีผู้โดยสารหนาแน่น
ขบวนรถจะหยุดทันทีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สถานีต่อไปจะเป็นสถานีแจ้งวัฒนะปากเกร็ด
Attention Passengers are requested not to wear backpacks during crowded conditions.
ยี่สิบ แปด นะครับ ซึ่ง จะมีทางเชื่อมเข้าห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะก็สามารถลงได้ที่สถานีแจ้งวัฒนะปากเกร็ด ยี่สิบแปด นะครับ นี่ครับ ตึกจัสมินนะครับ จะเบี่ยงขวานะครับ ก็คือสถานีแจ้งวัฒนะปากเกร็ด ยี่สิบแปด นะครับ ซึ่งจะมีทางเชื่อมเข้าเซ็นทรัลเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ เนี่ยครับ พอรถไฟฟ้าสายสีชมพูเปิดให้บริการนะครับ ก็จะช่วยบรรเทาปัญหาการจราจรติดขัดนะครับ บนถนนแจ้งวัฒนะได้เป็นอย่างดีนะครับ
แจ้งวัฒนะ ปากเกร็ด ยี่สิบแปด แจ้งวัฒนะ ปากเกร็ด twenty-eight
เนี่ยครับ สถานีปากเกร็ดแจ้งวัฒนะปากเกร็ด ยี่สิบแปด สามารถเชื่อมต่อกับเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ทางเชื่อมจะอยู่ตรงนี้นะครับ
กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถและยืนพิงฝาขบวนราว
พี เคศูนย์แปด
และยืนพิง
นะครับ แจ้งวัฒนะปากเกร็ดยี่สิบแปด
และโปรดจับห่วง
นะครับ
ราว เสาขณะเดิน
สามารถเชื่อมต่อเข้าห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะได้ทันทีนะครับ
ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train away from door areas. Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you.
ต่อไปนะครับจะเป็นสถานี พี เค ศูนย์เก้า นะครับ สถานีศรีรัตน์นะครับ ในช่วงระหว่างที่ Spur Line สถานีเมืองทองธานี Impact แล้วก็ทะเลสาบนะครับ ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จนะครับ หากท่านเดินทางไปเที่ยวชมงาน หรือไปชมฟุตบอลที่เมืองทองธานีนะครับ ก็ต้องลงที่สถานีศรีรัตน์ไปก่อนนะครับ และต่อรถประจำทางสายหนึ่งหกหก หรือรถสองแถว หรือรถจักรยจักรยานยนต์รับจ้างนะครับ
สถานีต่อไป
เพื่อเข้า
ศรีรัชประตูรถจะเปิดด้านขวา
Impact เมืองทองธานี หรือ สนามธันเดอร์โดม
Next station ศรีรัช
หรือธันเดอร์โดมเมืองทองธานีนะครับ
Doors will open on the right-hand side of the train.
ในช่วงนี้ เป็นการชั่วคราวไปก่อนนะ ครับ Spur Line นะครับจัดแล้วเสร็จประมาณปีหกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทรา ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพู ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that eating or drinking is not permitted in the M R T Pink Line system.
สถานีศรีรัตน์นะครับ จะเป็นสถานีที่จะประตูรถจะเปิดฝั่งขวามือนะครับผม มองออกไปนะครับ สถานีสถานีสถานีศรีรัตน์นะครับ จะเป็นสถานีที่เปิดประตูฝั่งขวานะครับ วันนี้มีเจ้าหน้าที่จากทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็มา เยี่ยมชม การใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีชมพูด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีสถานีเชื่อมกับรถสายสีแดงที่สถานีหลักสี่นะครับ
ศรีรัช
แล้วก็สามารถเชื่อมกับรถไฟทางไกลที่สถานีดอนเมืองนะครับ
ประตูรถจะเปิดด้านขวา
และเชื่อมต่อไปยัง
Doors will open on the right-hand side of the train.
ท่าอากาศยาน นานาชาติดอนเมืองนะ ครับ ได้โดยสะดวกรวดเร็วนะครับ
ประตูรถจะเปิดด้านขวา
โดยตอนนี้นะครับรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ
Doors will open on the right-hand side of the train.
จะ ให้บริการขบวนละสิบห้านาทีนะครับ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับ ซึ่งจะมีช่วงเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีและเวลาสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจะให้ขบวน
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถและยืนกีดขวางบริเวณประตู
ขบวนรถขบวนละสิบนาทีนะครับ
และยืนศีรษะ
ในทางจากกรุงเทพอภิวัฒน์ไปรังสิตนะครับ
และโปรดจับปุ่มราวศีรษะขณะเดินทางขอบคุณค่ะ
และ ส่วนสายบางซื่อหรือกรุงเทพอภิวัฒน์ตลิ่งชันนะครับ จะให้บริการทุกๆ ยี่สิบ นาที ตลอดทั้งวันนะครับ
Do not lean against
นี่ครับสถานีศรีรัตน์นะครับ จะเป็นสถานีแรกที่ประตูรถจะเปิดฝั่งขวามือนะครับ
while standing.
เหมือนสถานีห้าแยกลาดพร้าวกับสถานีสยามนะครับ และสถานีสำโรงนะครับผม เป็นสถานีแรกนะครับ ที่ประตูรถจะเปิดทางด้านฝั่งขวามือนะครับ ต่อไปนะครับ รถจะเลี้ยวขวานะครับ เบี่ยงขวาเพื่อลอดตาลอดใต้ทางด่วนอุดรรัตยาและทางพิเศษศรีรัตน์นะครับ
สถานีต่อไป เมืองทองธานี Next station เมืองทองธานี
เนี่ยครับสถานีต่อไปนะครับ จะเป็น เชื่อมต่อ Spur Line นะครับ เพื่อเข้าไป Impact และทะเลสาบเมืองทอง ซึ่งจะมีสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับรังยาวของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ด้านขวามือนะครับ จะมีทางเชื่อมทางนี่นะครับ ทางด้านขวามือจะเป็นทางเพื่อระบายผู้โดยสารในเกิดในกรณีเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับ ทางด้านขวามือนะครับ จะเป็นทางที่เชื่อม เชื่อมอันนี้ครับ ขออภัยครับ เป็นทางฉุกเฉินนะครับ เพื่อเกิดเหตุเมื่อเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับ นี่ครับ ร้านไทยวัสดุอยู่ตรงนี้ครับ จะลอดใต้ทางพิเศษศรีรัตน์นะครับ กับทางพิเศษ อุดรรัตยานะครับ หรือทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ดนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวไปสถานีเมืองทองธานีสั้นๆนะครับ เพื่อจะไปชม Spur Line นะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อเข้า Impact เมืองทองธานีและทะเลสาบเมืองทองธานี ซึ่งเป็นที่ตั้งของสนาม Thunderdome Stadium นะครับ ที่จะเปิดใช้งานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะนี้อยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับ นี่ครับส่วนรถอีกขบวนหนึ่งนะครับ ในระหว่างการทดสอบหนึ่งขบวนมีทั้งหมดสี่ตู้ด้วยกันนะครับ
เมืองทองธานี
เนี่ยครับ มีนักข่าวจากช่อง เจ็ด เอช ดี มาด้วยนะครับ มา มามาร่วมทดสอบด้วยนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ และยืนกีดขวางไม่เดินประตู และยืนศีรษะ และโปรด
เนี่ยครับ สถานีเมืองทองธานีนะครับ ซึ่งเป็นส่วนต่อ
ขอบคุณค่ะ
ซึ่งจะมีส่วน Spur Line นะครับ ส่วนต่อขยายไปสถานี
Please move inside the train
Impact เมืองทองธานีและทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับ สถานีนี้นะครับจะมีที่ตั้งของห้างแมคโครแจ้งวัฒนะด้วยนะครับ
Do not move Stand swaying while standing. Thank you.
เดี๋ยวข้างหน้านะครับ สถานีต่อไปจะเป็นสถานีแถวบ้านผมแล้วนะครับ แจ้งวัฒนะปักขออภัยครับ แจ้งวัฒนะสิบสี่นะครับ สถานีต่อไปนะครับ สถานีบ้านผมแล้วนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถหยุดเคลื่อนที่ชั่วคราว
ครับผม
ขออภัยในความไม่สะดวก
ตอนนี้นะครับกำลังจะไปเดินดู Spur Line นะครับ
Attention please.
ส่วน เชื่อมต่อขยายไปเข้าเมืองทองธานีนะครับ
This train will be departing shortly. We apologize for the inconvenience.
สถานีเมืองทองธานีนะครับ ซึ่งจะมีจุด Spur Line นะครับ Spur Line คือทางเชื่อมเข้า Impact นะครับ และสนามและทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับ ซึ่งจะไปสนาม Thunderdome Stadium รังเหย้าของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ